มาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าระหว่างหมายเลขหนึ่งปูเข้าวังกับหมายเลขสองเครื่องช่วยทำสมาธิอะไรแพงกว่าและคำตอบคือหมายเลข
หนึ่ง
หนึ่งอยู่แล้ว
หนึ่ง
มันต้องหนึ่งอยู่แล้ว ค่ะ
หนึ่งเลยหนึ่งเลย
หมายเลขเย้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ
เห็นไหม
คำตอบคือหมายเลขหนึ่งจริงๆต้องบอกว่าพวกคุณนั้นไฮโซกันมากๆโอ้โหวิเคราะห์กันได้แบบเป๊ะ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 ทุกอย่างเลยจริงๆนะคะเดี๋ยวลองดูว่าเครื่องช่วยทำสมาธิเครื่องนี้
ครับ เออ
ราคาอยู่ที่
ประมาณสองหมื่น
มือโอ้โห
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาท
เป๊ะมากแม่เป๊ะมาก
พี่นุ้ยแบบเป๊ะมากจริงๆยอด
โทษนะครับเออแม่เป็น ตัวแทนจำหน่ายหรือเปล่าครับ
โทรไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวแม่ให้ส่วนลด
โอ้โห
ส่วนปูเข้าวังอีซิเซนราคาตัวละ สองหมื่นห้าพัน บาท
ทองคำบาทหนึ่ง
คุณคิดดูว่าที่เมื่อกี้เรากินเข้าไปอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะไอ้ที่เรากินเมื่อกี้นี่คือทองบาทหนึ่งเลยนะ
เออตายแล้วเดี๋ยววันเกิดวันเกิดภรรยาไม่ซื้อทองซื้อปูดีกว่า
ได้อยู่นะกินและอร่อยถ้าคุณอยากซื้อเป็นของขวัญให้ภรรยาคุณนะคะคุณไปได้เลยที่บริษัทยูเนียนพีจำกัดขอบคุณปูอีซิเซนด้วยค่ะ